คุณผู้ชมค่ะประเดิมร้านแรกนะคะ ก็บอกเลยว่าจุกมากให้ดูปริมาณก่อนว่าจุกไหมล่ะ
เรียกว่าเปิดวันแบบแซ่บๆเลย
โอเคมาเริ่มชิมกันดีกว่าขอแบบ
มา
basic ก่อนเป็นที่แซลมอนก่อนละกันนะคะ
Basic แซลมอนงั้นเดี๋ยวไข่ชิมแบบไข่ปูกับ
ได้เลย
ด้านล่างเหมือนยำมะม่วง
อ๋อก็ใช่ก็จะมีแบบข้าวโพดมีมะม่วงคือเครื่องเขาเยอะมากจริงๆใช่อ่ะกินไปด้วยกับไข่แดงดองไข่แดงเค็ม
ได้สิจ้ะ ดงดังดงดัง
ใส่น้ำยำแบบฉ่ำๆนี้นะคะ
น้ำยำเขาเป็นไง
เปรี้ยวหวานมันเค็มกลมกล่อมมากๆและที่สำคัญเผ็ดกำลังดีคนที่แบบทานเผ็ดไม่มากนะสามารถกินได้แน่นอนหรือถ้าใครชอบทานเผ็ดมากก็สั่งเผ็ดๆได้เป็นไง โอ้จานนี้แนะนำต้องสั่งเลยอยากลองกั้งไหมคุณผู้ชมแล้วอยากให้ดูนะกั้งที่แปลว่ากั้งจริงๆกั้งตัวใหญ่มาก
กั้งตัวใหญ่จริงมาก
ขอชิมอันนี้ก่อนละกันเป็นกุ้งสดไข่ปู
เธอชิมก่อนเลยฉันขอทะเลาะกับกั้งก่อน ยังไงทีมงานก็คือน้ำลายไหลแล้วหนึ่ง
ดีมากไข่ปูคือแบบมันมีความได้เคี้ยวเป็นแบบ
ไข่ปูแบบมันๆเลยเนาะ
แล้วก็กุ้งสดเด้งมาก เป็นไงกั้ง
สดมาก
ถือว่าจานนี้คือคุ้มค่ามากๆเท่าไหร่นะคะจานนี้ 490 บาท
แบงค์500มีทอนเหรียญใหญ่
อะไรดีนะไก่ทอดไหม
อ่ะได้
ไก่ทอดแสนวอน
เขาใส่แบบหอมเจียว feel เหมือนแบบไก่ทอดหาดใหญ่
คือเมนูที่นี่จานใหญ่หมดเลยเริ่มเลยโอ้โหแป้งแบบกรอบๆกำลังดีเลยนะ
อันนี้ น่ากินมากเลยอ่ะ เขาเลาะตรงเนื้อลงมาให้เราแบบเหมือนทานง่ายๆนะคะ
หอมมากๆ
หอมเจียว
หอมเจียวหอมมากๆเอามาชิมกับน้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มไก่ค่ะ
โอ้ได้ยินเสียงกรอบเลยอ่ะ นี่จิ้มกับน้ำจิ้ม
ดีมาก
มันเข้ากันมากเลยคุณผู้ชมถ้าเกิดกินแบบจกกับข้าวเหนียวกินอ่ะคือถูกต้อง
สุดๆ บ้านไหนเนี่ยจบกับข้าวเหนียว
จก
มาลองนี่อีกหนึ่งเมนูนะคะข้าวหน้า3ปอค่ะปอก็คือปูแหละของเขา
มี
แบบจุก
เขาต้องกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
ๆใช่ซีฟู้ดนะคะแล้วก็ พริกน้ำปลาค่ะ
กันเชียงปูคือให้มาเป็นแบบเป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ช่างภาพของเราคือน้ำลายตามไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง ฟินไหมเนื้อปูเขาแน่นไหม ฉ่ำๆทุกอย่างอยู่ในคำเดียวนี่เลย
คือใส่หมดทุกอย่าง ตอนแรกอะคิดว่าพอเป็นปูที่เอามาวางไว้บนข้าวมันอาจจะแบบจืดหรือเปล่าแต่ว่าพอเอามาทานคู่กับตัวน้ำจิ้มของเขาอะค่ะรสชาติมันแบบกลมกล่อมมากมีความหอมปูเป็นเนื้อปูเป็นชิ้นๆอะคุณผู้ชมกินคู่กับข้าวคือแบบถูกต้อง
เอาจริงนะถ้าแกะปูเองไม่ได้แกะได้เป็นเส้นยาวขนาดนี้นะคะแกะได้เป็นฝอยค่ะ มาที่ด้านหน้าของเราไหม
ได้ด้านหน้าของเธอเลยด้านหน้าของฉัน
อ่ะของอ้อนก่อนละกันเป็นหมึกผัดน้ำดำนะคะก็จะเป็นเมนูขึ้นชื่อของแบบโซนแบบชลบุรีเขาเนาะแน่นอนว่าเราจะมากินกัน
แบบยิ่งฟันให้คุณผู้ชมดู
น้ำดำเขาก็จะแบบมีความแบบว่าหนืดๆหน่อยก็ราดลงไป
ยังเผ็ดอยู่เลยอ่ะ
แซ่บ
น้ำจิ้มแซ่บมากไหนดูฟันสิ สวยงาม
อันนี้น่าจะเป็นหมึกผัดน้ำดำที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาทุกเมนูดีหมดเมนูข้าวหรือว่าเมนูยำหรือว่าเมนูทอดบอกเลยค่ะว่าร้านนี้
อร่อยมาก
ร้านยำแสนวอนค่ะอยู่ใกล้หาดแหลมแท่นอยู่บนถนนบางแสนสาย1นะคะ
ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงตรงนะคะจนไปถึง 4 ทุ่มตรงเลยสามารถโทรมาสอบถามที่เบอร์ 0963913084 ค่ะ